สวัสดีครับ วันนี้เกาะกลางกิง จะพามากินร้านส้มตำเจ๊แดง ส้มตำมิชลินตรงตลาดสามย่าน แต่ดูแล้ว คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม เนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ คนก็ยังต่อคิวกันเยอะเหมือนเดิมเลยครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปต่อคิวก่อนเดี๋ยวเราได้กินกันนะครับโอเค หลังจากที่รอคอยมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้กินสักทีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่รีบกินเนี่ยเดี๋ยว ผู้ติดตามจะเริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับ ครับก็วันนี้มีสั่งของที่เด็ดก็คือไก่ทอดนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคอหมูย่าง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมว่ามันก็อร่อยนะก็คืออันนี้ฮะลาบปลาดุก แล้วก็มีต้มแซ่บแล้วก็ต้มตำปูปลาร้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยร้านแบบนี้มันน่าจะกินแบบพวก ส้มตำไข่เค็มส้มตำอะไรข้าวโพดอะไรอย่างงี้นะโอเคอ่ะขอ กินกันดีกว่า ส้มตำเจ๊แดง ของดีในสามย่านอีกแล้วครับท่าน เอ๊ะ เขาต้องมีน้ำจิ้มไก่ปะ เอาไหมขอไหม น้ำจิ้มหวานๆเออฮะต้องมีน้ำจิ้มหวานๆน้ำจิ้มไก่หวานๆ ไก่ก็ต้องกินน้ำจิ้มไก่เนาะ มีต้องขอเขา แต่ด้วยความว่าคนเยอะ อีกแล้วเพราะว่าเรามาตอนช่วงเวลาพักเที่ยง ขอน้ำจิ้มไก่หน่อยครับ น้ำจิ้มไก่ทอด ไก่เขาจะมีความแห้ง แล้วก็ หนังกรอบน่าจะเป็นจุดเด่นแล้วก็ข้างในก็ ยังกรอบยังนี่อยู่ไม่ได้สุกเกินไปแล้วก็นี่นะครับ แต่ผักก็ จืดๆให้มากินกับพวก น้ำจิ้มอะไรอย่างงี้มั้ง นี่ เมื่อก่อนว่าคนเยอะ ก็ต้องมีการตามออเดอร์กันพอสมควร จริงๆน้ำจิ้มไก่ทอดนี่ต้องยกให้เป็น มิตรคู่อะไรอะ มิตรคู่บ้าน อร่อย
To the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now.
คอหมูย่าง คอหมูย่างเขาจะมีแบบเหมือน กรุบๆน่าจะไปคลุกข้าวคั่วด้วย ละมั้ง มันก็เวลาเคี้ยวก็จะรู้สึกแบบ อร่อย กรอบๆหวานนิดนึง
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, it's midnight, we're going on.
เสน่ห์ของร้านอาหาร พวกนี้เนี่ยคือ มันจะต้องมีความวุ่นวายแบบนี้ครับ มันจะยิ่งทำให้อาหาร อร่อยขึ้น
Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
อื้อหือ ลาบปลาหมด ต้มแซ่บหมด แต่ที่ไม่หมดคือไก่ทอด โอ้แต่ลาบปลาดุกนี่เขาก็ให้เยอะมาก กินไหม ไม่หรอ และนี่คือช่วง มีน้ำใจ ก็จะเริ่มมีแบบเอาไหม
R300, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was all over her.
ไกลเลย อิ่มแล้ว สรุปกินเหนื่อย นะครับ ก็ ถ้าใครมีร้านส้มตำที่ว่าอร่อยแซ่บๆ ก็แนะนำก็ดีครับ เพราะว่าจะได้ไปลองกินดูบ้าง สำหรับ เกาะกลางจริงวันนี้ก็ <laughs> จบแต่เพียงเท่านี้ อิ่มเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย